ก็ไม่คิดว่าจะรักเธอคนนี้ก็ไม่คิดว่าจะรักกับคนแบบ
ตัวต่อไปนะคะที่รอแห้งนะตอนนี้ยังไม่ลงนะคะ ยังไม่ลงมันนะแต่แค่ มาถ่ายเป็นรูปแล้วก็เป็นคลิปให้ดูก่อนนะคะเพื่อ พี่ๆไหนต้องการใช้นะคะพันหอมนะคะ
ฝันเอาไว้
บอกได้เลยจ้า
ก็ไม่ใช่คนที่ใจอยาก
ถ้าใครต้องการวางแผนปลูกระยะยาวนะคะ ก็ถ้าใครยังไม่มีพันหอมสนใจนะคะเบอร์เดิมนะคะ 0643235363เบอร์นี้สวยอะ เบอร์นี้ก็สวยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะได้กลมแล้วก็ หัวเกลี้ยงหัวเกลี้ยงเลย ถูกใจถูกใจ
ก็ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นตอนไหน
แต่ยังไม่ลงวันนี้นะคะอีกประมาณสักโอ้หลายวันค่ะ
ก็ไม่รู้จะเป็นไงต่อไป
เพราะว่าต้องรอตามคิวด้วยรอแห้งด้วยค่ะ
ก็ไม่รู้จะจบลงแบบไหนฉันเองก็ไม่รู้แต่เราสองนั้นก็ได้มาพบและเจอกันเธอกับฉันเหมือนว่าฟ้านั้นขีดมาให้พบเธอและตัวฉันนั้นก็ยังถามตัวเองอยู่เสมอว่าเธอคนนี้
นะคะ